คาเฟ่ใจกลางเมืองชัยภูมิที่บรรยากาศดีอบอุ่นและเป็นกันเอง ที่นี่ก็คือ Brave Coffee Chaiyaphum ค่ะ ร้านนี้อยู่ในอาคารเก่าอายุหลายปี ถูก renovate ใหม่กลายเป็นมุมพักผ่อนสุดอบอุ่น ตกแต่งสไตล์มินิมอล ใช้โทนสีไม้และแสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาในร้านทำให้บรรยากาศ cozy สบายตา เหมาะมากสำหรับการมานั่งอ่านหนังสือทำงานและมุมถ่ายรูปชิคๆเมนูที่นี่เขาก็ใส่ใจสุดๆ ทั้งเครื่องดื่ม กาแฟ เบเกอรี่ อย่างครัวซอง แปงซุย หรือโดนัทก็น่าลองมากๆ มารอบนี้เราสั่งเป็นคาราเมลลาเต้ ที่นี่เขาใช้คาราเมล homemade หอม เข้มข้น หวานกำลังดี หรือใครที่ชอบแนว healthy เนี่ย ก็ต้องลองมัทฉะ coconut เลย มัทฉะเข้มๆ ผสมกับน้ำมะพร้าวแท้ๆ มีเนื้อมะพร้าวกรุบๆ ให้เคี้ยวด้วย สดชื่นมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะมานั่งทำงาน จิบกาแฟชิลๆ หรือแวะมา take away ร้านนี้ก็ตอบโจทย์พิกัดร้านตั้งอยู่บนถนนยุติธรรมนะคะ ตรงข้ามกับเจริญฮอนด้าชัยภูมิ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น แต่อย่าลืมเช็คกับเพจร้านก่อนมานะคะ ใครกำลังมองหาคาเฟ่ที่ทั้งอร่อย บรรยากาศดี และมุมถ่ายรูปสวยๆ Brave Coffee คืออีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ